สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่น และท่านผู้ชมครับ Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่าย พื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแล ของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งช่วงเวลา 17 นาฬิกา เป็นช่วงที่เป็นสาระดีมีประโยชน์ และทดสอบความพร้อมของนักวิทยุสมัครเล่น ประจำวันอังคารที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2556 ขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชัน และความถี่ของกิจการวิทยุสมัครเล่นที่ความถี่ 144.900 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ครับ ก็กลับมานำสาระน่ารู้มาให้ฟังต่อจากเมื่อวาน เพราะว่ายังมี ข้อความต่อเนื่องกัน แล้วก็ขณะนี้เป็นที่สนใจของประชาชนโดยทั่วไป เราก็มี ว่าที่นักวิทยุสมัครเล่นใหม่เกิดขึ้นมาเยอะ เราต้องรู้ข้อมูลกันให้ เข้าใจถ่องแท้ครับ เราจะได้รู้ว่าควรจะทำอย่างไรกับกิจการนี้ต่อไป ในหัวข้อครับ ถ้าอยากจะเป็นนักวิทยุสมัครเล่น เราจะทำอย่างไร เอาว่ากันต่อไป เมื่อวานนี้ เราพูดถึงครับว่า สถานีต่างๆที่จะขอยื่นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยครับ ไป ในเขตภูมิภาคในการยื่นเรื่อง ของกสทช.เป็นศูนย์เฝ้าฟังนะครับกสทช.ทั้ง 14 หน่วย ของประเทศไทย เราก็ได้รู้กันแล้ว แล้วก็สมาคมต่างๆที่เปิด อบรมและสอบครับตามที่กสทช.ให้ ตอนนี้เราก็มา เพิ่มเติมต่อเนื่องครับ ว่าสมาคมต่างๆ ยังมีอีกไม่ใช่เฉพาะ 15 นะครับที่เปิดตอนนี้เพราะว่าเขาจะต้องหมุนเวียนกันเพื่อที่จะจัดอบรมและสอบส่วนสมาคมหลักๆเราต้องรู้จักก่อนว่าที่เป็นหลักเลยทีเดียวก็คือสมาคมแรก สมาคมแรกเนี่ย เป็นที่เกิดแห่งแรกเพื่อนเป็นสมาคม วิทยุสมัครเล่นแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็น ตัวแทนของประเทศไทยเข้าแข่งขันครับระดับนานาชาติมาโดยตลอด ตั้งแต่ ปี 20 เลยครับตลอดแนวมาจนกระทั่งทุกวันนี้ แล้วก็ได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการประสานงานต่างๆครับให้ตั้งสถานีชั่วคราวในการแข่งขัน ซึ่งมีกิจกรรมหลายอย่างครับโดยเฉพาะ ติดต่อด้าน HF แข่งกับประเทศต่างๆนานาชาติแล้วคนไทยครับ ไม่ได้ด้อยกับใคร ซึ่ง เราก็ติดอันดับครับที่1ถึงที่3เนี่ยเป็นประจำแล้วก็แชมป์ ของเราเนี่ยเป็นประจำ ซึ่งมีทั้งครับ ผู้หญิงทั้งผู้ชายอะไรเนี่ยครับเก่งมีความสามารถมากในด้านนี้ทั้งเคาะรหัสมอสก็ดี การติดต่อในด้านต่างๆครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่น่าภาคภูมิใจเพราะว่าเขาเป็นตัวแทน ของประเทศไทยส่วนใหญ่จะ ในการประสานงานในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ในส่วนของ ต่างประเทศ ต่อมาครับสมาคมต่อมา คือสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA หรือเรียกเต็มครับ Voluntary Radio Association ครับ VRA ซึ่งสมาคมนี้ ก็ ก่อกำเนิดมาเป็นสมาคมที่2ของวงการวิทยุสมัครเล่นเมื่อ 3 พฤศจิกายน 2526 เขาก็มีวัตถุประสงค์ครับเพื่อเป็นศูนย์รวมของนักวิทยุอาสาสมัครในยุคแรกเลยตอนนั้น ในการช่วยเหลือสังคมสาธารณประโยชน์ต่างๆแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆกัน มีการพัฒนาด้านวิชาการขึ้นครับ และก็ช่วยเหลือติดต่อสมาชิกจะไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือศาสนา แล้วก็ไม่มีวัตถุประสงค์ที่จะเกี่ยวข้องกับการเมืองด้วย สมาคมนักวิทยุสมัครนะครับทำกิจกรรมต่างๆเยอะแยะเลยและสร้างชื่อเสียงไว้เยอะ <coughs> โดยเฉพาะยุคพายุเก หรือ มีการตรวจร่วมมีการปรับปรุงสายอากาศต่างๆครับเปิดไปตลอดเลยครับ นะครับอันเนี้ยเป็นกิจกรรมต่างๆที่ สมาคม VRA ได้ทำมาแล้ว ต่อไปก็ยังมีสมาคมต่างๆนะครับชมรมต่างๆอันนี้เป็นการตรวจร่วม ก็เป็นที่ยอมรับนะครับทางด้าน ช่วยเหลือสังคมส่วนหนึ่งสมาคมต่างๆก็เป็นสมาคมวิทยุสมัครเล่นประจำจังหวัดนั้นๆที่ทางกรมบัญชีโทรเลขเดิมและกสทช.ปัจจุบันนี้ได้มอบหมายความไว้วางใจให้เป็นสถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่าย ในพื้นที่จังหวัดต่างๆอันนี้แหละครับก็มีอีกเยอะ ตอนนี้ก็เปิดให้ดูครับเปิดไปเรื่อยๆซึ่ง จะทำหน้าที่ นะครับประสานงาน ช่วยเหลือเกือบทุกจังหวัดเลยแล้วเราจะมีนักวิทยุสมัครเล่น ที่คอยสำรองไว้ช่วยเหลือทั้งปัจจุบันและฉุกเฉินเนี่ย ตอนนี้ครับเท่าที่อยู่ในบัญชีประมาณเกือบ 300,000 คน โดยประมาณนะครับเกือบ 300,000 แต่ถ้าเกิด จะทุ่มเทให้วงการจริงๆ ขอสัก 5,000 ก็พอแล้ว ช่วยได้เยอะแล้วครับ 300,000 นี่ ชกลมบ้าง เอาไว้ติดต่อพูดคุยกันธรรมดาบ้างแต่ทุ่มเทจริงๆเนี่ย ขอทั้งประเทศ 5,000 คนนี่เหลือเฟือแล้วครับ ซึ่งเสริมสร้างประโยชน์ให้กับคนไทยและก็ช่วยเหลือมิใช่น้อยสนับสนุนทางราชการไม่ใช่น้อยนะครับอันนี้เป็น ตัวอย่างของแต่ละกลุ่มแต่ละชมรมต่างๆที่ ทำหน้าที่เป็นสถานีควบคุมข่าย แล้วก็สร้างสรรค์วงการนี้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมอย่างแน่นแฟ้นเลยทีเดียว ต่อมาครับเราก็ต้องรู้จักว่าสัญญาเรียกขาน เป็นอย่างไรทำไมนักวิทยุเล่นทำไมต้องใช้สัญญาเรียกขานเป็นภาษาอังกฤษ คนไทยทำไมไปใช้สัญญาเรียกขานภาษาอังกฤษ เราก็จะต้องรู้กันก่อนว่า ประเทศไทยครับอยู่ในภาคีสหภาพโทรคมนาคมนะครับหรือ ITU ซึ่งการกำหนดสัญญาเรียกขานของกิจการวิทยุเล่นในประเทศไทยครับเขามีไว้2ชุด ก็คือ Hotel Sierra กับ Echo 2 ซึ่งในการดำเนินการออกสัญญาเรียกขานครับสำนักงานกสทช.ก็จะแบ่งเป็น9เขต สมัยก่อนเนี่ยสมัย Hotel Sierra มันง่ายนะครับเพราะว่าเขต1เนี่ยวัน เขต2ด้านตะวันออกครับ2เขต3เนี่ยทางโคราชเขต4อีสานเหนือเขต5ทางสายเหนือเชียงใหม่โดยตรงเชียงใหม่เชียงราย เขต6ก็เป็น ครับนครสวรรค์มาภาคกลางเขต7ก็มาทางกาญจนบุรีทางราชบุรีนี่เขต8ก็คือ ทางด้านใต้ลงมาก็คือแถวสุราษฎร์แถวนี้ครับเขต9ก็สุดเลยทีเดียว ยะลานราธิวาสตรงนู้นไปเป็นเขต9แต่สมัยเนี้ยเนื่องจากสัญญาเรียกขานมากนักวิทยุเรามากเหลือเกิน Hotel Sierra ก็หมดแล้ว Echo 22 ยัน Echo 29หมดแล้วตอนนี้กำลังขอใหม่ครับหมดเมื่อไหร่เขาก็จะอนุมัติสัญญาเรียกขานใหม่ให้ ก็ยังไม่ทราบนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสัญญาเรียกขานใหม่เนี่ยที่ ITU จะให้เราเป็นอย่างไร ต่อมาครับก็เป็นการขอใบอนุญาต การขอใบอนุญาตครับสำหรับผู้ที่สนใจเป็น พนักงานวิทยุสมัครเล่นจะได้รับประกาศนียบัตร ครับซึ่งเราก็พูดไปแล้วนะครับว่าประกาศนียบัตรรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ก็ไปติดต่อได้ที่ สำนักงานของกสทช.ทั้งหลายครับที่14แห่ง หรือถ้าเขาจะ14แห่งก็สะดวกสบายดีครับหรือไม่ท่านก็จะมอบหมายให้ เดี๋ยวนี้สบายครับจะเป็นสมาคมไปเดินเรื่องให้ก็ได้ของแต่ละสมาคม หรือร้านค้าที่ท่านซื้อเครื่องก็จะสะดวกสบาย มอบภาระมอบหมายครับเซ็นมอบให้เขาดำเนินการเขาก็จัดให้เดี๋ยวนี้ก็สะดวกครับพร้อมแล้วก็ขอสัญญาเรียกขานต่างๆได้เลยทีเดียว ซึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสำนักงานต่างๆครับเปิดไปได้เลยครับเร็วได้เลยนะครับเป็นแต่ละแห่งของ ทางด้านกสทช.นะครับทั้ง19เขตที่ดูแลแล้วก็เป็นศูนย์เฝ้าฟังไปในตัวด้วย ฉะนั้นการที่ขอเนี่ยก็จะสะดวกสบายถ้าท่านสะดวกที่สุดครับซื้ออุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารที่ไหน ท่านก็ให้เขาเดินเรื่องขอให้ที่นั่นก็จบหรือท่านก็ซื้อไปแล้วก็เอาใบมาแล้วท่านไปยื่นเองครับ ยื่นเองวันเดียวจบเลย ไม่กี่ชั่วโมงนะครับจบเลยก็สะดวกท่านไปยื่นเองก็ได้ อันนี้ครับหรือจะติดต่อที่กรุงเทพมหานครนะครับก็คือฝ่ายใบอนุญาตกิจการ ครับฝ่ายอนุญาตกิจการสมัครเล่นนะครับและก็ความถี่ประชาชนที่กสทช.พหลโยธินซอย8ได้เหมือนกัน ซึ่งก็จะสะดวกเหมือนกันแต่เราซื้อเขาแล้วก็ให้เขาไปดำเนินการก็ดีแต่ถ้าใจร้อนอยากเล่นเร็วก็ไปเดินเรื่องเองครับก็เร็วถ้าอยากได้ข้อมูลต่างๆครับสอบถามไปที่กสทช.หมายเลข1200อันนี้ขั้นตอนครับการขอใบอนุญาตเราต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นอย่างไร การขอใบอนุญาตวิทยุคมนาคมครับที่ เป็น นักวิทย์สักเล่นป้ายแดง ครับยังไม่พร้อม แต่เราไปเดินเรื่องแล้วอะไรมีเครื่องแล้วอะไรแล้วเนี่ยพอสมควรนะครับเพราะเดินเรื่องเนี่ยเขาก็จะคงจะจ่ายเครื่องให้แล้วก็ฝากเขาไปทำ อันนี้ครับ ซึ่งยังไม่เคยมีเครื่องวิทยุคมนาคมหรือสัญญาเรียกขานเลยสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือ หนึ่งครับ จะต้องขอใบอนุญาตพนักงานวิทยุคมนาคมก่อนเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่ไม่เคยนะครับสิ่งที่จะต้องขอก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือสำเนาบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือราชการทั้งหลายนะครับหรือรัฐวิสาหกิจสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาประกาศนียบัตรพนักงานวิสาหกิจเล่น รูปถ่ายหน้าตรงครับไม่สวมแว่นตาดำ ขนาด1 นิ้วจำนวน2 ลูก แว่นสายตาไม่เกี่ยวนะเขาระบุอย่างเดียวว่าไม่สวมแว่นตาดำแล้วถ่ายมาไม่เกิน1 ปี หากมีการเปลี่ยนชื่อสกุลครับให้แนบเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องมาด้วยอันนี้เป็นอันดับที่1ข้อ2ครับ การขออนุญาตใช้เครื่องวิทยุคมนาคมต้องมีอะไร กรณีเครื่องวิทยุคมนาคมครับไม่เคยมีใบอนุญาตอะไรเลย ก็จะต้องกรอกแบบฟอร์มรายละเอียดต่างๆครับของเครื่องวิทยุคมนาคม จะเป็นแบบจะรุ่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเครื่องต่างเนี่ยอุปกรณ์ต่างแล้วเขาก็จะแต่ส่วนใหญ่เราไปที่ร้านเขาช่วยเองครับเราเซ็นชื่ออย่างเดียว อันเนี้ยแล้วก็จะขอเครื่องมาเครื่องวิทยุคมนาคมครับที่อนุญาตเนี่ย ถ้าเป็นตั้งสถานีก็ดีเคลื่อนที่ก็ดีครับในรถก็ดีที่บ้านก็ดีกำลังส่งไม่เกิน10 วัตต์นะครับกำลังส่งแค่10 วัตต์เท่านั้นเองจะต้องมีใบอนุญาตตั้งสถานีวิทยุคมนาคมด้วย แล้วก็จะออกใบอนุญาตตามประเภทครับ แล้วก็สัญญาเรียกขานให้ใบอนุญาตพนักงานวิทยุคมนาคม ใบอนุญาตพนักงานวิทยุคมนาคมนี่ก็จะต้องมีให้ใช้ด้วย พนักงานใบอนุญาตพนักงานวิทยุคมนาคมนี่ บอกก่อนล่วงหน้าครับ ค่าใบอนุญาตเนี่ย200 บาทภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% แล้วก็ให้มีเครื่องก็500 บาทครับ ภาษีก็ 7% เหมือนกันในการตั้งในการขอครับแต่จะต้องมี ใบประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่นขั้นต้นแล้วเท่านั้นจึงจะมีสิทธิ์ขอได้ ส่วนสถานที่ติดต่อก็บอกไปแล้วนะครับว่า ทั้งศูนย์สายลมพหลโยธินซอย8 1แล้วก็ภาคพื้นที่ต่างๆอีก14แห่งแต่ถ้าในกรุงเทพครับสะดวกที่สุดครับศูนย์เฝ้าฟังแคนไลน์ สะดวกที่สุดแนะนำเลยรวดเร็ว รวดเร็วมากๆส่วนขั้นตอนครับ การขอใบอนุญาตต่างๆของกิจการวิทยุสมัครเล่นนี่ ครับให้ขอใบอนุญาตเนี่ยผู้ที่ไม่เคยครับการขอก็ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับการขออนุญาตวิทยุเพื่อพนักงานก็เหมือนเดิม ส่วนการขอเครื่องนะครับก็เป็นเช่นเดิมครับ ว่าจะต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ส่วนกรณีการรับโอนเครื่องครับจากผู้อื่น ผู้โอนครับจะต้องลงนาม ในเครื่องวิทยุคมนาคมที่แนบท้ายเนี่ยนะครับก็ต้องลงนามอะไรต่างๆเนี่ยมอบให้ แล้วก็เครื่องวิทยุคมนาคมที่ยื่นขอครับถ้าเป็นเครื่องชนิดติดตั้งประจำที่กำลังส่ง10 วัตต์ต้องขอใบอนุญาตตั้งสถานีด้วยครับตั้งสถานี 1,000 บาท แล้วก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% ส่วนขอใช้เครื่องวิทยุคมเครื่องร่วมครับได้เหมือนกันจะต้องมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันคือเป็นบิดามารดาสามีภรรยาพี่น้องหรือบุตร ด้วยต้องมีหลักฐานนะครับว่านามสกุลเดียวกันอะไรกันผู้ที่ยินยอมครับจะต้องลงนามในช่องว่าให้ความยินยอมให้ใช้ร่วมเราไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ไงใช้ด้วยกัน อันนี้ก็สะดวกสบายเหมือนกันใช้ร่วมครับแนบ สำเนาใบอนุญาตพนักงานวิทยุคมนาคมของผู้ยินยอมครับร่วมมาด้วยกรณีการขอใบอนุญาตตั้งสถานีวิทยุคมนาคมจะต้องเตรียมครับสำเนาทะเบียนบ้าน หรือสำเนาทะเบียนรถยนต์ ซึ่งเป็นการตั้งสถานี หนังสือครับให้ความยินยอมในการตั้งสถานีประจำที่นะครับที่บ้านพร้อมสำเนาประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้าน เปิดวนเลยครับทุกเรื่องเลย กรณีตั้งสถานีที่บ้านอื่นครับ ผู้ที่ หรือผู้ที่ไม่ได้ขอครับมีฐานะเป็นเจ้าบ้านครับจะต้องให้ เจ้าบ้านครับยินยอมด้วยต้องมีด้วยนะถึงรถไม่ได้เป็นของเราก็จริงครับเป็นการรับรองสิทธิ์ต่างๆพร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของ เจ้าของกรรมสิทธิ์ กรณีที่ไม่ได้เป็นเจ้าของรถยนต์ครับแผนที่ตั้ง สถานีวิทยุคมนาคมด้วยถ้าเป็นกรณีบ้านครับ ส่วนการขอใบอนุญาตวิทยุคมนาคมของผู้ขอที่มีสัญญาเรียกขานแล้วเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าใช้หลักการเนี่ยเหมือนกัน อันนี้เอาง่ายๆที่จะกรอกข้อความ ส่วนกรณีครับรับโอนเครื่องเนี่ยจากผู้อื่น เหมือนกับไปซื้อต่อเข้ามา ผู้โอนครับลงนามในช่องผู้โอนของเครื่องวิทยุคมนาคม แล้วก็แนบใบอนุญาตฉบับตัวจริงครับของเครื่องวิทยุคมนาคมที่โอนมา เพื่อจะแนบสำเนาใบอนุญาตเนี่ยครับของผู้โอนเนี่ยเอามาด้วย เครื่องวิทยุคมนาคมที่ขออนุญาตถ้าเป็นเครื่อง ตั้งประจำที่ ก็คือมีกำลังส่ง10 วัตต์อย่างที่โชว์เนี่ยนะครับเป็นเครื่องประจำที่และหรือเครื่องติดรถยนต์จะต้องมีการตั้งสถานีครับ ต้องขออนุญาตตั้งสถานีวิทยุคมนาคมด้วย แต่ถ้าเกิดในกรณีบ้านหลังนี้นะครับได้ตั้งแล้วเป็นชื่อเราเนี่ยเราจะขอเพิ่มอีกนี่ไม่มีปัญหาแล้วครับ ถ้าเราตั้งสถานีแล้วเนี่ย1เครื่องใบอนุญาต1ใบ ถ้าเครื่องประเภทเดียวกันใช้ในกิจการสักเล่นจะกี่สิบเครื่องก็ไม่ต้องแนบ ใบอนุญาตเดิมเลยทีเดียวใบเดียวจบ แต่จะใช้กี่สิบเครื่องก็มันแล้วแต่เราครับ กรณีของใช้เครื่องร่วมก็ได้เหมือนกันครับในกรณีที่เหมือนกับเครื่องเนี่ยเป็นบิดามารดาสามีภรรยาพี่น้อง แล้วก็มีการ ให้ความยินยอมกัน การขออนุญาตตั้งสถานีก็เช่นเดียวกันนะครับระหว่างรถกับบ้านเนี่ย บอกไปแล้วว่าเหมือนกันครับ ส่วนในกรณีที่ ใบอนุญาตพนักงานหมดอายุ ในกรณีที่นักวิทยุเก่าด้วยนะครับหรือนักวิทยุใหม่ทำบัตรหายเอาง่ายๆบัตรหมดอายุครับที่จะต่อใบอนุญาตใหม่ จะต้องกรอกข้อมูลต่างๆครับในแบบฟอร์มแล้วก็ คืนใบอนุญาตเดิมไป ด้วยแต่ถ้ากรณีบัตรหายใบอนุญาตพนักงานหายครับแจ้งความเอาใบแจ้งความแนบไปด้วยครับ รูปถ่ายตรงครับไม่สวมหมวกหรือแว่นตาดำถ่ายไม่เกิน1 ปี1 นิ้วจำนวน2รูปเช่นเดียวกันครับขอทำใหม่อ่ะ สรุปแล้วครับเหมือนขอทำใหม่แต่ค่าใบอนุญาต ผิดกันเท่านั้นเองแล้วเดี๋ยวจะบอกเรื่องใบอนุญาตทั้งหมดอีกทีนึงครับ ส่วนสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหรือราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆครับเนี่ยกรณี ใบอนุญาตหายให้แนบใบแจ้งความครับด้วยอะไรต่างๆเนี่ยพูดง่ายว่าถ้า อันเนี้ยหลักฐานทางราชการหายเนี่ยเราต้องแจ้งความไว้ด้วย การขอใบแทนใบอนุญาตวิทยุคมนาคมหรือประกาศนียบัตรพนักงานวิสาหเล่น แต่จริงๆแล้วประกาศนียบัตรนะครับเมื่อท่านได้รับมาแล้วเนี่ยท่านไปเคลือบเลยครับ ไปเคลือบเลยกันน้ำกันอะไรแล้วใส่กรอบเก็บไว้ให้ดีแล้วสำเนาเนี่ยถ่ายไว้หลายๆที่ หรือสแกนเก็บไว้ตามคอมมั่งตามแผ่นที่เราไลฟ์ไว้บ้าง เผื่อไว้ไม่เสียหายแต่คู่ฉบับเนี่ยที่กสทช.ก็มีอยู่แล้วถ้าหายเนี่ยเราต้องแจ้งความครับ เพื่อเอาไปแจ้งความเนี่ยไปขอคัดประกาศใหม่ ส่วนเท่าที่ทราบมากรณีประกาศนียบัตรพนักงานวิสาหเล่นหาย ให้ไปยื่นขอได้ที่กสทช.แม่ ก็คือพหลโยธินซอย8ที่แห่งเดียวเฉพาะ ประกาศนียบัตรนะที่ขอคัดใหม่เนี่ยเป็นใบแทน ส่วนอื่นครับจากที่ไหนก็ได้ทั้ง14แห่งแล้วก็สายลม ที่กสทช.พหลโยธิน8ด้วยรวมเป็น15แห่งครับอันนี้ หากใบอนุญาตชำรุดก็จริงหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับได้ จะต้องเอกสารที่เกี่ยวข้องครับใบอนุญาตวิทยุคมนาคมตัวจริงถ้าชำรุดก็ไปให้เขาดูครับว่าเนี่ยชำรุดขอคัดใหม่ ถ้าหายก็แจ้งความมา อันนี้ก็ได้ส่วนการขอยกเลิกตั้งสถานีจริงๆแล้วเนี่ย เอาตามเนื้อผ้าเข้าไป ครับการขอยกเลิกตั้งสถานีวิทยุคมนาคมครับ เราก็จะต้อง แบบฟอร์มขอยกเลิกแล้วก็เอาใบอนุญาตนะครับตัวจริงนั่นน่ะ เอาไปคืนเขาฉบับจริงเอาไปคืนเขา กรณีที่ เครื่องวิทยุคมนาคมที่ยกเลิกมีกำลังส่งไม่เกิน5วัตต์ขึ้นไปครับหรือประจำที่ไม่มีความประสงค์จะไปติดตั้งสถานีที่แห่งใดแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตต่างๆคือไม่มีประโยชน์แล้ว ก็เอาใบอนุญาตนั่นแหละครับที่ครอบครองเนี่ยเอาไปคืนเขาซะ แค่นั้นก็จบเขาจะได้ตัดจากบัญชีเรา ส่วน ในกรณีเครื่องวิทยุคมนาคมที่ได้รับอนุญาตให้ตั้งสถานีแล้วนะครับเป็นเครื่องชนิดมือถือไม่ได้รับหรือยกเว้นต่างๆที่ตั้งสถานียังสามารถใช้เครื่องวิทยุคมนาคมต่อไปได้ ครับอันนี้เป็นการขอแต่ส่วนใหญ่ครับ ว่า เราก็ไม่ต้องยกเลิกก็ได้ครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีก 20-30 ปีอาจจะเป็นของเก่าได้กรณีนะครับรถท่านขายไปแล้วอะไรเนี่ย ท่านจะเอาไปคืนก็เอาใบอนุญาตไปคืนเขาจะได้ตัดออกจากบัญชีคอมพิวเตอร์ของทางด้านกสทช.แต่ถ้าจะเกิดเก็บเป็นที่ระลึกท่านก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไป แต่ถ้าเกิดมีคดีหรือมีอะไรก็คงจะต้อง พิสูจน์ทราบกันว่ารถคันนี้ได้ไปแล้วแล้วเราไม่ได้ตัดบัญชีอันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่เราเก็บไว้เป็นที่ระลึก ไม่เสียหายนะครับไม่เสียหายจะมีก็ ถ้าจะมีผลทางคดีที่จะติดตามมาอันนี้ก็จะต้องมีการพิสูจน์ทราบกันเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดหาย ท่าน วิทยุคมนาคมหายท่านต้องแจ้งความนะครับเก็บหลักฐานไปนะเผื่อ เขาไปทำอะไรที่ไม่ดีแล้วเรื่องมาถึงเนี่ยครับมีการพิสูจน์ทราบและท่านแจ้งความแล้วเนี่ยมันจะเป็น ตัวป้องกันท่านไม่ให้ข้อหาสมรู้ร่วมคิดครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี อันนี้ แล้วถ้าเกิดในกรณีที่ ท่าน แจ้งความว่าเครื่องวิทยุคมนาคมหายเนี่ยกรอกความข้อความอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปตัดบัญชีซะแล้วก็ใบแจ้งความไปมอบให้กสทช.เป็นหลักฐานแต่ในกรณีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสามารถจับกุมเครื่องที่เราแจ้งความไปแล้วนะครับว่าหายเนี่ย แล้วเราได้กลับมาแล้วเราจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับจะต้องไปติดต่อทางฝ่ายใบอนุญาตกสทช.เพราะว่าแจ้งว่า ของหายเราได้รับคืนมาแล้วต้องกรอกแบบฟอร์มเข้าไปสำเนาใบอนุญาตต่างๆครับแล้วก็แจ้งเอาใบแจ้งความครับว่าตำรวจท้องที่เนี่ย ส่งคืนเครื่องมาให้แล้วกสทช.ก็จะได้ดำเนินการนะครับออก ตรวจสอบก่อนแล้วก็ เอาเครื่องนั้นนะครับไปใช้ได้ อันนี้ก็ตอนนี้เราก็รู้แล้วครับว่าต่อมาเนี่ย มันจะมี ปัญหาว่าความผิดต่างๆเป็นอย่างไรสำหรับท่านผู้ชมก็ดีหรือนักวิทยาเล่นใหม่ต้องย้ำเตือนกันก็ดีครับว่า สิ่งที่เขาห้ามสิ่งที่เขาให้คืออะไร ครับนอกจากได้รับสิทธิ์ที่เรามีนะครับหรือให้ใช้ก็คือ เครื่องวิทยุคมนาคมแล้วก็เราได้รับประกาศนียบัตรเรียบร้อยแล้ว นะครับอันเนี้ยกสทช.เขาก็จะให้เครื่องนะครับเปิด หมุนเวียนไปตลอดเลยครับ แล้วก็จะต้องได้รับอนุญาตต่างๆเมื่อได้รับอนุญาตแล้วนะครับใบอนุญาตเนี่ยเขาจะออกให้โดยกสทช.ครับ ตามพระราชบัญญัติวิทยุคมนาคม2498ปรับปรุงเมื่อปี 2535 ครับพร้อมสัญญาเรียกขานสัญญาเรียกขานเนี่ยเป็นสัญญาเรียกขานสากลเพราะว่าเราขึ้นกับ ITU สัญญาเรียกขานนี้คนอื่นใช้ไม่ได้นะครับใช้เฉพาะตัวแม้แต่ เราเสียชีวิตไปแล้ว สัญญาเรียกขานนี้ก็ยังคงอยู่นะครับในแผ่นดินสยามเนี่ยตลอดครับไม่มีใครเอากลับไปใช้ ติดตัวไปตลอดครับตายก็ยังติดตัวไปเลยทีเดียว อันนี้ แล้วก็ศัพท์ที่ เสียชีวิตไปแล้วนะครับของนักวิทยาเล่นเราใช้คำว่า silent key silent key แปลว่าเงียบคีย์สมัยก่อนครับเขาใช้กับ รหัสมอร์สคนที่ใช้รหัสมอร์สเนี่ยเมื่อเสียชีวิตไปปั๊บ เสียงเคาะรหัสมอร์สดาดาดิดดิดดิดดาครับมันจะเงียบเสียงไปเมื่อเงียบเสียงไปครับเขาก็เลยเอามาให้เกียรติกับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเขาใช้คำว่า silent key ใช้กับนักวิทยาเล่น รุ่นใหม่คงไม่ทราบนะครับต้องเก่ามากๆครับถึงจะทราบ ส่วนเครื่องวิทยุคมนาคมต่างๆครับนอกจากนี้ครับ ถ้าท่านไม่ทำตามนี้จะมีความผิดหรือไปดัดแปลงต่างๆเราต้องรู้ครับว่าพรบวิทยุคมนาคม2498เนี่ย2498ครับกำหนดให้ต้องระวังโทษครับ เกี่ยวกับเรื่องความผิดต่างๆเนี่ยถ้ารุนแรงสุดก็คือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน5ปีหรือทั้งปรับทั้งจำ เครื่องวิทยุคมนาคมเนี่ย จะต้อง เป็นเครื่องที่ถูกต้องตามประกาศกสทช.ครับทั้งมาตรฐานทางเทคนิคการนำเข้า อะไรต่างๆทุกอย่างต้องถูกต้องพูดง่ายว่าจะต้องมีใบนำเข้าจากร้านค้าที่ถูกต้อง และก็จะต้องมีสลักปทวพอะไรต่างๆเนี่ยครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียวถ้าไม่มีตามเนี้ยหรือท่านเอาไปใช้แล้วไปเปิดเครื่องเปิดแบรนด์ต่างๆเนี่ย ก็จะมีความผิดเหมือนกัน โทษก็เท่ากันครับปรับไม่เกิน 100,000 หรือจำคุกไม่เกิน5ปีหรือทั้งปรับทั้งจำอันนี้ค่อนข้างจะโหดนะครับค่อนข้างจะโหดหน่อยเพราะว่ามันเป็นดาบสองคม ถ้าท่านไปทำดีก็สร้างชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคมแต่ท่านไปทำมิจฉาชีพ เอาไปดัดแปลงสิแต่ดัดแปลงไม่ได้ของสมัครเล่นดัดแปลงนะครับไป กันรีโมทรถยนต์กันไอ้พวกที่จะขโมยรถนี่ใช้ไม่ได้ครับมันคนละย่านความถี่กัน สมัครเล่นเราใช้อย่างนั้นไม่ได้นะครับให้ประชาชนที่ไม่เคยทราบรู้ด้วยครับว่าสมัครเล่นความถี่100 144 ถึง 146 เมกะเฮิรตซ์เอาไป ใช้ จรกรรมรถยนต์ไม่ได้นะครับคนละความถี่กันเพราะทางนู้นเขาเป็นย่าน UHF ครับด้าน 400 กว่า 430 ขึ้นไปคนละย่านกัน ฉะนั้นใช้ไม่ได้พวกนั้นคือไม่ใช่นักวิสักเล่น เป็นพวกมิจฉาชีพครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเจอก็ให้ดำเนินการโดยเฉียบขาดเลยทีเดียว อันนี้เราก็พอจะรู้แล้วครับตอนนี้เราก็จะมารู้ครับอัตราค่าธรรมเนียม ให้รู้อย่างเป็นทางการสักที ครับใบอนุญาตให้ทำให้รู้เลยนะครับทั้งหมดครับทำเครื่องวิทยุคมนาคม ถ้าเพื่อการศึกษา100 บาทถ้าเพื่อการอื่น200 บาทใบอนุญาตให้มี200 บาทให้มีนะครับก็คือใบอนุญาตพนักงานนี่แหละครับ ใบอนุญาตใช้ฉบับละ500 บาทพวกนี้จะต้องมีภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ด้วย นำเข้าไม่ต้องเพราะว่าร้านค้าเขาเป็นคนจัดการให้แล้ว นะครับแต่ถ้าเรานำเองได้แต่มันยุ่งยากโอ้โหเต็มไปหมดซื้อตามร้านสะดวกกว่าครับใบอนุญาตให้ตั้งสถานีครับ กำลังส่ง เอาของนักวิทยุแล้วกันนะอื่นเราไม่พูดถึงครับกำลังส่งไม่เกินจาก1วัตต์ครับแต่ไม่เกิน5วัตต์ ฉบับละ500บาท กำลังส่ง5วัตต์ถึง10วัตต์ฉบับละ 1,000 บาทอันนี้ครับเราก็รู้แหละที่เกี่ยวข้องกับเราครับใบอนุญาตพนักงานวิทยุคมนาคมฉบับละ200บาท กรณี ที่ใบแทนใบอนุญาตท่านจะทำประกาศนียบัตรพนักงานวิทยุสักเล่นหายใบอนุญาตพนักงานวิทยุสักเล่นใบอนุญาต อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆครับที่กสทช.ออกให้ ใบอนุญาตแทนนะใบแทนจะออกก็เหมือนอย่างนั้นละครับเป็นใบแทนก็จะปั๊มว่าเป็นใบแทนใบอนุญาตฉบับละ100บาท เท่านั้นเองเห็นไหมครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลังจากที่ท่านสอบได้แล้ว ได้รับประกาศนียบัตรมา ท่านก็ไปติดต่อให้ร้านค้าดำเนินการให้หรือท่านก็ซื้อเครื่องเรียบร้อยก็เอาใบเสร็จของเขามาแล้วก็ไปดำเนินการเองที่15แห่งที่บอกแล้ว หรือจะฝากทางด้านร้านค้าทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เช่นเดียวกันง่ายครับ มันขึ้นอยู่ที่ตัวท่านเองว่าท่านจะเลือกเอาแบบไหนแต่สิ่งที่จะดีที่สุดครับท่านจะต้อง มีจรรยาท่านจะรู้อะไรว่าควรหรือไม่ควร สิ่งไหนไม่ควรสิ่งไหนห้ามกฎหมายห้ามอย่างไรอย่าทำเพราะว่าการทำรู้เท่าถึงการก็ดีรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีเขาไม่ได้สนใจแล้วครับถ้าทำผิดมา เจ้าหน้าที่เขาตรวจจับแล้วถือว่าผิดเท่านั้นเอง เราไม่รู้จะ แก้ตัวอย่างไรเลยครับไม่มีทางเลยทีเดียว เพราะว่าบางครั้งอาจจะไปรบกวนคนอื่นสมมุติถ้าท่านเอาเครื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายไปเปิดแบน แล้วก็ไปกดคีย์คุยเล่นอื่น ท่านรู้หรือไม่ว่าความถี่ต่างๆที่ กสทช.ได้จัดสรรให้เนี่ยจัดสรรให้ใครบ้างไม่มีรู้หรอกครับเราไม่รู้หรอกเพราะว่าความถี่เนี่ยถึงจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติแต่ก็เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีข้อกำหนดมีข้อขีดกั้น ซึ่งเราไม่รู้ ว่าใครใช้ได้งั้นอย่าทำผิดนะครับอย่าทำผิด ผิดแล้วโดนถอนสัญญาเรียกขานด้วยครับ ถ้าต้องการจะ ทราบข้อมูลลึกๆอีกนะครับโทรไปถาม1200ครับหรือหนังสือ ที่ท่านสมัครสอบเนี่ยนะครับที่ให้เขาดูนี่ที่เขาแจกครับจะเป็นเล่มสีส้ม หรือเล่มสีน้ำตาลอะไรเนี่ยครับสีเทาอะไรเนี่ยได้เลยทีเดียวท่านไปดูที่นั่นเพิ่มเติมอีก ข้อมูลต่างๆจะอยู่ในนั้นหมดเลยครับ หรือท่านจะนะครับฟัง ข้อมูลที่อธิบายไปแล้วนะครับท่านเปิด Facebook ครับของ V629 ใช้คณิตวรรณโกวิทเป็นตรงๆเลยครับเข้าไปได้เลยแล้วท่านก็จะ ทราบข้อมูลทั้งหมดด้วยเหมือนกัน ครับคง มีเรื่องคุยวันนี้เท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับทั้งท่านผู้ชมและนักวิทยุครับ